สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุขไม่ได้กับพ่อพลอยยานิ้วก็ละจ้าพี่น้องจ้ายานิ้วก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยโพสต์แบบนี้ใจดีมาก FC แห่ชื่นชมรัวๆสุดยอดผู้บริหารเป็นอย่างน้อที่นี่พี่น้องจ้าก็คือว่าล่าสุดบอสบอยศิริชัยเราก็ได้โพสต์แบบนี้พี่น้องพร้อมโพสต์รอบ โชว์อันเก่าอัลบั้มปีหมอลำใจเกินร้อยอัลบั้มปีเก้าปีหมอลำใจเกินร้อยนะพี่น้อง ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังครับทางคณะหมอลำใจเกินร้อยยินดีมากๆครับสำหรับศิลปินที่นำเพลงไป cover คณะหมอลำวงดนตรีที่นำไปร้องโชว์ ขอบพระคุณมากๆครับแฮชแท็กเก้าปีหมอลำใจเกินร้อยหมอลำใจเกินร้อยแฮชแท็กบอยศิริชัยแฮชแท็กแอนอรดีพี่น้องกับมีเพลงที่หนึ่งกะ แห่งแงงแห่งงามของบอสบอยศิริชัยเนาะพี่น้องแล้วก็เพลงที่สองกะ ออกพรรษาน้ำตาหล่นของซอแอนแล้วเพลงที่สามกะ หักเทือสุดท้ายของบอสบอยศิริชัยเนาะพี่น้องแล้วก็เพลงที่สี่ มักบ่าวสกลนครของซอแอนอรดี แล้วก็อีกเพลงหนึ่งกะเพลงที่ห้ากะโอละหนอฝันเอ๋ย ของน้องกาฟิว แล้วก็อีกเพลงหนึ่งกะเข็ดแล้วเมียเขา ตั้มสุภาชัย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งกะกินข้าวบ่ายน้ำตาของน้องแพรวาหมอลำใจเกินร้อย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งกะ รอรักรอเธอโมทนาเดชพี่น้อง Coming soon กะสิมาเร็วๆนี่ว่าซั่นบอสบอยว่าเพลงนี้บ่ทันได้ออกแต่ว่าจะมาออกเร็วๆ FC หลายๆท่านก็ คอมเมนต์สุดยอดสุดปัง จังเลยจริงๆค่ะหมอลำใจเกินร้อย ยังเข้าไปฟังทุกวันเลยวันละหลายรอบเลยจ้าสุดยอดมากค่ะ FC หลายๆท่านก็ส่งกำลังใจให้รัวๆมันๆปังๆด้วยจ้าใจเกินร้อยบอสบอยเก่งที่สุดเลยค่ะ ปังๆตลอดกาล เอ บี และลูกๆใจเกินร้อยของแม่ แอนพ่อบอยสุดยอดมากค่ะ ฟังทุกวันเด้อจ้าพี่น้องจ้า FC ใจเกินร้อยนี่สุดยอดอีหลีเด้อพี่น้อง พอทุกเพลงต้องตามได้ทุกเพลงจ้าร้องตามได้ทุกเพลง สุดยอดมากจริงๆค่ะฟังทุกเพลงค่ะเฮงๆปังๆนะคะว้าวมากใจเกินร้อย สุดปังมากค่ะ เนาะสุดยอดค่ะพี่น้อง หลายๆเวทีเอาไปลองบอสบอยแล้วก็ขอบคุณหลายๆเนาะแล้วก็โอ้สุดยอดผู้นำเลยครับพี่น้องปั่นทุกวันเลยค่ะเวลาว่างไปค่ะเพลงม่วนจังวะโจะแห่งแงงแห่งงามออกพรรษาน้ำตาหล่นสุดยอดเลยค่ะรักใจเกินร้อยขอให้ปังๆมันๆนะคะแม่นพี่น้องจ้าก็ขอให้ บอสบอยซอแอนและทีมงานสุผุสุคนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าเด้องานไหลมาเทมา เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย